ก็สวัสดีทุกคนที่ได้เล่น Free Fire ด้วยนะ วันนี้เราจะมาอัดเกม Free Fire ด้วยนะ เสียงมันจะแบบไม่ค่อยได้ยินแล้วก็เบานิดหน่อย ก็ขออภัยด้วยนะ จะใช้มือถือในการอัดแล้วเครื่องอัดของเราก็เป็นไอ้ตัวเนี้ย M เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ก็นะ ทุกคนจะต้องทำใจกับการมาอัด เราจะได้ยินแบบเสียงแบบฟูดฟัดฟูดฟัดอะไรช่างมันเถอะนะ เพราะว่าเราเป็นคนจน ไม่ได้เติมเกมด้วย อันนี้มันแจกฟรีนะ สำหรับคนที่เล่น Free Fire ก็คงจะรู้ดีแบบเล่นทุกวันเลยอะ่ะ เออ ไม่ได้บัง เนี่ยเราก็เพิ่งเล่นมาเมื่อเช้านี้นะ นี่ถ้าสำหรับใครที่อยากเข้า clan เราเนี่ย มันจะมีการ test clan คือเล่นโหมดทั่วไป แล้วให้ฆ่าคนให้ได้สามคนนะ เราก็ทำสำเร็จแล้ว นี่นี่นี่จะให้ดูเห็นไหมเห็นไหมนี่มันเขียนว่าควายอ่ะเข้าก็เข้านะ โอเคสำหรับใครที่สงสัยว่าเราเป็นคนไทยหรือคนลาวเนี่ย เราจะบอกว่าเราเป็นคนลาวนะ ซึ่งเราจะต้องเล่นไปก่อน แล้วเราจะมาให้ทุกคนโหวตว่าเราเล่นกากหรือเล่นโหด ถ้าเราเล่นโหดกดคอมเมนต์ว่าหนึ่ง แต่ถ้าเราเล่นกากคอมเมนต์ว่าสองนะ เดี๋ยวเราตัดคลิปก่อน มัน มัน มันนาน